พยายามอย่าใส่ชุดนอนซ้ำกันหลายๆวัน ไม่งั้นแบคทีเรียแล้วก็เซลล์ผิวหนังบนตัวคุณที่ผลัดออกไป จะไปกองกันอยู่บนเสื้อผ้า ต่อให้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนและซักบ่อยๆก็ไม่ช่วย เพราะเดี๋ยวก็เหม็นอีก ชุดนอนคุณนี่แหละ ตัวแพร่สิ่งสกปรกกลับลงบนผ้าปูที่นอน คนเราเนี่ยชอบเหงื่อออกตอนนอน เครื่องนอนก็ซับเหงื่อไปสิ นี่แหละสนามเด็กเล่นแสนสนุกของแบคทีเรียเลย ที่ที่มืดและอับชื้น และไม่มีอะไรมีความสุขสำหรับมันไปมากกว่าการปล่อยกลิ่นเน่าๆและรบกวนการนอนของคุณ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมการเอาชุดนอนเลอะเหงื่อของวันก่อนมาใส่ถึงทำให้นอนไม่หลับ แถมหนักกว่านั้นยังอาจจะทำให้คันด้วย แต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็นผ้าปูที่นอนหอมใหม่ทุกวัน ชุดนอนซักใหม่ รับรอง นอนหลับสนิทตื่นมาสดชื่น ถ้าคุณไม่เป็นโรคนอนไม่หลับไปซะก่อน คุณใช้เวลา1 ใน 3ของชีวิตไปกับการนอนหลับ แต่มีสัตว์บางประเภทที่นอนมากกว่านั้นอีก เช่นสุนัขนอนไป 44% ของชีวิตแล้ว ส่วนงูเนี่ยปาเข้าไป 75% เลย ถ้าเวลาเครียดแล้วชอบขบเคี้ยวเคี้ยวกรามแล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ กินแอปเปิล แครอท หรือธัญพืชรวมแทน มันจะช่วยเบนความสนใจให้คุณเครียดน้อยลง นักวิจัยพบว่าคนที่มาจากต่างประเทศหรือต่างวัฒนธรรมกันก็ฝันแบบเดียวกันได้ ฝันที่คนมักจะฝันกันทั่วทุกทวีปคือ ฝันว่าตกจากที่สูงแล้วก็โดนคนไล่ตาม คนเราฝันว่าบินได้ ฝันว่าไปสาย ไม่สบาย และแม้แต่ฝันว่าขยับตัวไม่ได้ ฝันที่ชัดเจนที่สุดของเราเกิดในการนอนหลับช่วงเรม ที่ลูกตากลอกไปมาอย่างรวดเร็ว ระยะเวลานี้เกิดซ้ำไปซ้ำมาในช่วงสั้นๆตลอดคืน แต่ละช่วงจะห่างกันนานราวๆชั่วโมงครึ่ง หรือ2ชั่วโมง อ้อ ยังมีทฤษฎีที่บอกว่าเวลานอนหลับคุณไม่มีช่วงที่ไม่ฝันเลยด้วย การเคลื่อนไหวของลูกตาเราระหว่างช่วงเรมเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บางอย่างในฝัน แปลว่ามีอย่างน้อยหนึ่งส่วนของกระบวนการฝันนั้นเหมือนกับการดูหนัง ในช่วงเช้าๆจะฝันนานขึ้น และช่วงต่อไปแต่ละช่วงของการนอนแบบเรมจะนานกว่าช่วงก่อนหน้า เราถึงจำฝันได้ดีในวันเสาร์อาทิตย์ไง เพราะว่าเรานอนยาว ความฝันเนี่ยเหมือนจริงมาก เป็นเพราะสมอง สมองมีหน้าที่สร้างการผจญภัยหรือสภาวะแวดล้อมเฉพาะเจาะจงในความฝัน และต้องใช้ข้อมูลกระแสประสาททั้งหมด ก็เลยเหมือนจริงมาก สมองเรามีเซลล์ประสาทมากกว่า 86,000 ล้านเซลล์ และทั้งหมดเชื่อมกันด้วยการเชื่อมต่อกว่า100 ล้านล้านจุด มากกว่าจำนวนดาวบนกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราอีก แต่ถ้าไม่เชื่อแล้วอยากจะนับเซลล์ในสมองนะ เชิญเลย เพราะต้องใช้เวลาถึง 3,000 ปีนู่นแน่ รับรองสมองเบื่อไปเอง มีการวิจัยพบว่าทุก 10 นาที คนเราต้องเปลี่ยนอารมณ์บ้าง มาเป็นเรื่องสำคัญในการรีเซ็ตความสนใจใหม่ มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทเดียวที่ลากยาวไม่นอนได้เพราะตัวเองบังคับ และเป็นไปไม่ได้ที่จะหลับทดแทน ฮาร์วาร์ดวิจัยแล้วว่าการพยายามนอนทดแทนนั้นส่งผลเสียต่อสมาธิ และทำให้ตอบสนองช้าลง ฝันเป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนระหว่างจินตนาการ ความทรงจำ และความรู้ คนปกติโดยเฉลี่ยฝัน 4-7 ครั้งต่อคืน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะจำความฝันได้ ไม่ว่าจะนอนหลับพักผ่อนดีแค่ไหน แต่มีอยู่2เวลาที่คุณจะเหนื่อย นั่นคือบ่าย 2แล้วก็ตี 2มันเป็นเวลาที่ร่างกายเริ่มอ่อนแรงตามธรรมชาติ ถึงได้อยากนอนหลังมื้อเที่ยงกันไง ระหว่างช่วงเรม เราสามารถออกอาการในฝันได้ สมองของเราถึงต้องสั่งให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต ไม่งั้นเราจะทำให้ตัวเองบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าผสมน้ำตาลอ้อย 5 ช้อนโต๊ะเข้ากับเกลือทะเล 2 ช้อนโต๊ะ รับรองหลับดีขึ้นแน่ๆ อมไว้ใต้ลิ้นสักหน่อยก่อนนอน รับรองเห็นผล เขาว่ากันว่าคนเราจะหลับปุ๋ยหลังจาก 10-15 นาทีหลังล้มตัวลงบนหมอน ถ้าคุณใช้เวลาในการนอนให้หลับน้อยกว่า 5 นาที คุณมีแนวโน้มจะมีภาวะขาดการนอนหลับที่มีคุณภาพแล้วล่ะ มีการวิจัยในปี 2015 บอกว่าคนที่เตียงนอนไม่เป็นระเบียบมักจะมีปัญหาในการนอน ก็คือเวลาที่เราเดินเข้าห้องนอนแล้วเห็นอะไรก่อนอย่างแรก จะส่งผลต่อการผล็อยหลับได้อย่างรวดเร็วของเรา มีหลักฐานว่าไม่ใช่แค่คนนะ แต่มีสัตว์และแมลงเองก็อาจมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับด้วยเหมือนกัน ในกรณีนี้พวกมันอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้น ซุ่มซ่ามมากขึ้น หรือเริ่มจะทรงตัวไม่ได้อยู่บ่อยๆ ซึ่งนี่ล่ะเป็นปัญหาเดียวกับคนที่มีภาวะขาดการนอนหลับที่มีคุณภาพ ถ้านอนไม่หลับให้ไปเป่าฟองสบู่เล่นซะนะ เพราะมันเหมือนการฝึกหายใจ ช่วยให้จิตใจเราไม่กังวลกับความคิดเพ้อเจ้อก่อนนอน มีงานวิจัยอันนึงบอกว่าในฝันเราจะเห็นเฉพาะหน้าคนที่เราเคยเห็นมาแล้ว หรือเห็นจากทีวี หรือจากโซเชียลมีเดีย ถ้าอยากนอนหลับให้ดีขึ้น ตอนกลางวันให้พยายามโดนแสงแดดให้มากที่สุด มันจะช่วยให้กลางวันคุณกระปรี้กระเปร่า และช่วยให้หลับได้ดีในตอนกลางคืน ที่บอกว่าคนเราใช้ประสิทธิภาพของสมองแค่ 10% นั้นเป็นเรื่องหลอกเด็ก แม้แต่เวลาที่เรานอนหลับหรือพักผ่อน สมองของเราทำงานมากกว่า 10% แน่นอน โอเค อาจจะไม่ได้ใช้งานไปทุกส่วน แต่ส่วนใหญ่มันทำงาน 24 ชั่วโมงทุกวันไม่หยุด การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้หลับเร็วและหลับง่าย และก็ช่วยให้หลับดีด้วย แต่ถ้าออกกำลังกายก่อนนอน อันนี้จะพานอนไม่หลับเอา การใส่ถุงเท้านอนจะช่วยให้นอนหลับได้ เวลาที่เท้าเย็นๆได้รับความอุ่น หลอดเลือดจะขยายตัว สมองก็จะรับรู้ว่านั่นคือเวลานอน ภายใน 5 นาทีหลังจากตื่น เราจะลืมฝันไปเลย 50% และอีก 5 นาทีต่อมาลืมไปเลย 90% เป็นเพราะว่าพอเราตื่นปุ๊บ เราก็จะใช้สมองปั๊บ และมันไม่มีศักยภาพมากพอที่จะให้คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันไปพร้อมกับจดจำทุกสิ่งที่คุณเห็นในฝันตอนกลางคืนได้ และเพื่อช่วยให้ตอนค่ำดูชวนให้หลับ ก็ให้เปิดไฟสลัวๆ ใช้โคมไฟที่แสงไม่แยงตา หรือว่าใช้เทียนแทนไฟที่ส่องตรงๆลงบนศีรษะ ไฟที่ไม่แยงตาตรงๆ จะช่วยให้บรรยากาศสงบสบาย แล้วก็ไม่ไปรบกวนกระบวนการนอนตามธรรมชาติของร่างกาย ฝันของเราส่วนมากมักจะพิลึก ไม่ต้องมาปฏิเสธเลย เพราะว่าสมองส่วนที่วิเคราะห์เหตุผลไม่ทำงานตอนที่เราฝัน โดยเฉลี่ย เมื่อเรากรนจะดังไม่ถึง 60 เดซิเบล ก็ประมาณเสียงคนคุยกัน แต่บางทีก็อาจดังได้ถึง 80 เดซิเบลนู่น และนั่นเป็นเสียงที่ดังเท่ากับเครื่องปั่นอาหารที่กำลังทำงานอยู่ คุณฝันเป็นภาพ นี่หมายความว่าฝันส่วนใหญ่ของคุณนั้นเป็นภาพที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่แทบไม่มีเสียง และไม่เคลื่อนไหว สมองมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์เป็นรูปเป็นร่างจนกว่าจะอายุ 25 และที่แปลกคือมันพัฒนาจากด้านหลังมาด้านหน้า แปลว่าสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ตรึกตรองเหตุผลและวางแผน เป็นส่วนที่โตเต็มวัยและมีวุฒิภาวะหลังสุด ถ้าทำใจนอนไม่ได้จริงๆ ให้คิดถึงเรื่องประจำวันแบบกลับหลัง คิดว่าเมื่อมื้อค่ำกินอะไร แล้วจากที่ทำงานกลับบ้านมายังไง ที่ออฟฟิศทำอะไรบ้าง แล้วตอนบ่ายเป็นยังไง พยายามจำรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด แล้วมันก็จะชวนง่วงน่าเบื่อแล้วก็หลับไปเอง ผู้เชี่ยวชาญการนอนบางคนอ้างว่ามีการเชื่อมโยงกันระหว่างลักษณะนิสัยคนเรากับท่านอน ยกตัวอย่างเช่น คนที่ชอบนอนคว่ำแล้วเอาแขนไว้ข้างหมอน หันหน้าไปอีกด้าน เป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นและพูดจาโผงผาง วิจารณ์อะไรแต่ละทีเนี่ยยับเลย คนที่ชอบนอนตะแคงและคุดคู้หัวเข่าเข้าหาหน้าอก เป็นคนที่อ่อนไหวและขี้อาย คนที่นอนหงายแล้วแยกแขนขาเหมือนปลาดาว เป็นคนพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับบอกว่าคนที่ดมกลิ่นลาเวนเดอร์ก่อนนอน หรือมีไว้ใกล้เตียงจะมีปัญหาการนอนน้อยกว่า เทียนหอมเองก็ได้ผลเหมือนกัน แม้ว่าฟังแล้วจะชวนให้ตื่นและขนลุก แต่การจุ่มหน้าลงในอ่างน้ำเย็นเฉียบจะช่วยให้นอนหลับได้ ตอนแรกมันจะทำให้เราช็อกก่อน แต่ขณะเดียวกันก็จะรีเซ็ตระบบประสาทของเรา น้ำเย็นที่เย็นจัดจะกระตุ้นปฏิกิริยาลดความดันเลือดและอัตราการเต้นของหัวใจ ทำให้ผ่อนคลาย สดชื่น และก็พร้อมเข้านอน